ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของ XRP ด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget แล้วก็ Bitrue นะ ดอก XRP ห้าถึงห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการฝากคือ สองถึงสามสิบ วันนะครับ หาจังหวะเอาเองโควต้าไม่เยอะ รวมถึงหลักสูตรเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมก็ย้ำว่าตัวของเหรียญ XRP ถ้าเกิดใครอยากที่จะเก็บสำหรับเหรียญต้นน้ำเนี่ย แบบครบๆอ่ะมีที่เดียวคือ Bitrue เท่านั้นนะครับ เรามาเข้าสู่ในตัวของ XRP ด้วยกันนะครับ ข่าวแรกก็นะข่าวแรกข่าวสองน่าจะเป็นเรื่องของวาน ก็ข่าวแรกคือการสะสม XRP ประมาณ สี่ ล้าน XRP นะครับ เราก็ดูเหมือนว่าราคาก็พร้อมแล้ววันนี้ขึ้นมาถึง สองจุดหก ดอลนะครับ จาก สองจุดสี่ สองจุดสอง ดอลนะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าอ่าอีกสักพักหนึ่งเนี่ย น่าจะไปประมาณสัก สองจุดแปด สองจุดเก้า นะ เราก็ต้องดู Bitcoin อีกว่า Bitcoin เนี่ยจะผ่าน แสนเก้าหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดผ่านเราก็ต้องมาว่ากันนะครับ ว่าราคาของเหรียญ Altcoin ในแต่ละเหรียญเนี่ย มันจะขึ้นตามสัดส่วนของ Bitcoin เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวผมช่วงเวลานี้ยังผมยังไม่นึกถึง Altcoin Season นะครับ แบบฉบับเต็มแบบจัดเต็มนะ อาจจะบางตัวนะครับ ที่ผมมองก็อย่าง XRP Sol Luna ที อาร์ เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะมีหลายตัวนะครับ ต่อมานะครับ มีการโอน XRP อีกประมาณ หกสิบเก้า ล้านดอลลาร์นะ ก็ ก็อันนี้ข้อมูลมาจาก One Alert นะครับจำนวน ยี่สิบเก้า โทษนะครับ ยี่สิบเก้า ล้าน XRP ไม่ใช่ ยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์นะ ยี่สิบเก้า กว่าล้าน XRP นะครับ แล้วก็อ่ามูลค่าเนี่ยประมาณ หกสิบเก้า ล้านดอลลาร์นะครับ ไปอย่าง Coinbase นั่นเอง อันนี้ข้อมูลน่าจะมาจาก One Alert นั่นแหละนะครับ ก็น่าจะวันสองวันนี้จากที่มานะ อ่ะนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ แซด เค Proof นะครับ ตัวนี้อ่าคนที่ออกมาพูดเนี่ยคือคุณเดวิดชวอตหรือเดวิดโจเอลชวอตนะครับ ซี ที โอ ของ RIPPLE นะ ก็น่าจะทำพวก แซด เค หรือ Layer สอง นะครับ เพราะว่า XRP น่าจะเตรียมอัปเกรด ไอโดยเฉพาะ XRPL หรือ XRP Ledger นะครับ เตรียมอัปเกรด Layer สอง นะครับ เขาก็เลย อ่าออกมาอภิปรายหรือออกมาโปรโมท present เนี่ยแหละนะครับ ว่าข่าวดีของ XRP กำลังจะมา ไอตัวเนี้ย ผมค่อนข้างดูมากกว่าตัวของ อ่าเรื่องของทรงเรื่องของศาลอะไรอย่างนี้นะนะครับ เขาบอกว่าลองนึกภาพกลุ่มประมาณร้อยกลุ่มที่ต้องการสมุดบัญชีส่วนตัวนะครับสำหรับธุรกรรมต้นทุนต่ำในกลุ่ม พวกเขาก็สามารถเรียกใช้สมุดบัญชี ส่วนตัวด้วย XRP จริงได้นะครับ แต่ค่าธรรมเนียมก็ต่ำกว่ามากก็คาดการณ์ว่าจะมีการเชื่อมโยงจากสมุดบัญชี นะครับของ XRP นะก็ลองดูว่า แซด เค นะครับ น่าจะมีการเพิ่มไอ้ Network หรือเครือข่ายของ ของ XRP Layer สอง นะครับ ก็ประมาณนั้น อ่ะนะครับ ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายของ XRP คือ Messari Cross นะครับ อันนี้ก็เป็น XRP Fi นะ ปรากฏใน อ่า Dober Finance นะครับ ก็เสนอผลตอบแทน XRP Ledger นะ ก็คือใครที่เอามาฝากเนี่ยในแพลตฟอร์ม นะของเขาเนี่ย ก็จะได้เป็น XRP Fi นะครับ เป็นเหรียญต้นน้ำตัวใหม่ อีกไม่นานเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ list อยู่บนกระดาน Bitrue ด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปซื้อได้เพราะว่าตัวของ XRP ยังไม่มี DEX นะครับ ที่ ที่เป็นตัวของเขานะครับ เป็น network ของเขานะ บน network ของ XRPL คาดว่าอาจจะตัวที่เป็น Official จริงๆ อาจจะต้องรอนะครับ คล้ายๆกับตัวของ Ethereum ก็จะมี Uniswap นะครับ Solana ก็จะมี Jupiter อย่างเงี้ยนะ XRP ยังไม่มีสายตรงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็มี partner อย่าง X ไอตัวของ Flare Network นะครับ หรือ เอฟ แอล อาร์ ที่เป็นเหรียญตัวหนึ่งนะครับ ก็มีอยู่บนกระดาน Binance แล้วนะ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ย อ่า Jerem Jeremiah Cross เนี่ยนะครับ นักวิจัยของ Messari เนี่ย กล่าวว่าพลวัตดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ก็คือตัวของเหรียญเนี่ยก็มันอยู่ในระบบของ XRPL นะเขาก็บอกว่ากลยุทธ์ผลตอบแทนมีโครงสร้างมูลค่าที่ล็อกไว้ของ ที วี แอล นะครับ สูงกว่า สิบห้า ล้านดอลลาร์ ก็คือมีเม็ดเงินอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเลยจำเป็นที่จะต้องออกเหรียญตัวนี้มา อ่ะ ต่อมาเป็นข่าวของ Bitcoin บ้าง Galaxy Digital ได้รับการอนุมัติให้ตั้งสำนักงานในสหรัฐนะครับ พร้อมกับเปิดทางให้จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ของ NASDAQ ด้วย นะ ฉะนั้นการจัดตั้ง Galaxy Digital เนี่ยในรัฐเดลาแวร์เนี่ยของสหรัฐถือเป็น เป็นขั้นตอนนะครับสำคัญในการจดทะเบียนในตลาด NASDAQ ที่ตั้งอยู่ในสหรัฐนะ ซึ่ง Galaxy Digital เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ผู้ก่อตั้งคือ Mike Novogratz นะครับ ก็เตรียมออก ไอ พี โอ แหละนะ เราก็น่าจะเกี่ยวอะไรกับคริปโตเคอเรนซีด้วยเพราะว่าแกเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อนะ ทั้งตัวของ Terra แล้วก็ตัวของ Bitcoin นะครับ ในยุคแรกๆด้วย อ่ะนะครับ ข่าวต่อมาคือ VeChain ปรับปรุงระบบ เอ็น เอฟ ที ของ จี เอ็ม อย่างเป็นทางการนะครับ ชุมชนมีการอนุมัติจากระบบดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องได้รับการบริจาคของ บี สาม ที อาร์ จำนวนมากนะครับ ผู้ ถึงจะมีความมีศักยภาพในการโหวตได้เนาะ จากนั้นต้องมีเหรียญ บี สาม ที อาร์ นะครับของเขาในการทำดาว จากนั้น VeChain ได้ดำเนินการปรับปรุง จี เอ็ม เอ็น เอฟ ที ด้วยตรงนี้นะครับ ก็เตรียม ขายพวก เอ็น เอฟ ที เนี่ยบนแพลตฟอร์มของเขา อันนี้ก็ เป็นโพสต์จาก VeChain ก็โพสต์ในวันที่ เก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า ใน X นะครับ นะครับ ต่อมาเป็นข่าวสุดท้ายของคุณโรเบิร์ตคิยาสกินะครับ ก็ได้พูดถึงว่าจงใช้มาตรการ Bitcoin ของตัวเองต่อสู้กับธนาคารกลางนะครับ อันนี้ ในทวิตของแกเนี่ยนะครับ ก็ แฮชแท็กเนี่ยไปถึงรอ อ่ารอนพรด้วยนะครับ อดีตสมาชิกรัฐสภาสหรัฐ และทัศนคติเชิงลบนะครับ ต่อธนาคารกลางนะ เขาบอกว่ามันก็ต้องมีมาตรฐานของ Bitcoin เนี่ยที่จะเข้าไปสู้กับธนาคารกลางนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นโพสต์จากคุณโรเบิร์ตคิโยสกิในวันที่ สิบ พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็โพสต์บน X นี่เอง จากนั้นเราเห็นแล้วนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใน ตลาดคริปโตเนี่ยนะครับ มันมาแน่นอน นะ เพียงแต่แต่เราอาจจะต้องรอเวลานะครับ ฉะนั้นผมก็ยังเชื่ออยู่นะในช่วงของ อ่าตลาดเนี่ยในรอบ ในรอบเนี้ยนะ ก็ ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่เราต้องจับตาดูแหละ เพราะว่าคริปโตเคอเรนซีก็กำลังจะขึ้นเนาะ บิตคอยน์ก็ อ่าพิสูจน์นะครับ แนวต้านที่แสนห้านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะไปต่อ อย่างน้อยอาจจะได้เห็นแสนแปด นะครับ แต่ถ้าเกิดจะไปต่อก็แสนหนึ่งหมื่นนะครับ ตามที่คาดเอาไว้ ซึ่ง ส่วนตัวผมผมไม่รู้นะนะครับ แต่มันขึ้นมาได้ราคาเนี้ย มันน่าจะไปประมาณแสน เทียบเทียบคือแสนแปดนั่นแหละนะครับ เราก็ลง แต่ถ้าเกิดมีมีการโฟโมอะไรกันมากๆเนี่ยนะ ผมก็คิดว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะขึ้นไปถึง แสนหนึ่งหมื่นได้นะ แต่ เราก็ยังไม่ได้ยิน ยินข่าวนั้นนะ เหมือนกับตอนที่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะเข้ารับพิธีสาบานตนอะไรอย่างนี้นะ ผมก็มองไว้อย่างนั้นนะครับว่า ถ้าเกิดมันมีการโฟโมออกมาจริงๆเนี่ย น่าจะขึ้นไปถึงตรงนั้นได้ โอเคนะ ฉะนั้น อ่า ถ้า Bitcoin ไปต่อนะ Altcoin ก็น่าจะไปต่อ แต่ถ้าเกิด Bitcoin ไปต่อไม่ไกลเนี่ย ก็อาจจะเป็น Mini Altcoin Season นะครับ ซึ่งผมยังไม่เชื่อว่าเป็น Altcoin Season แบบ แบบ เต็มคาบเต็มสูตรหรือฉบับเต็มเท่าไหร่นะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ เราก็มีกลุ่มนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ กลุ่ม XRP นะครับ และสำหรับวันนี้เราหวังว่า XRP จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ